วันนี้พิมจะพามาดูพิธีให้ผ้าห่อศพค่ะ เป็นพิธีกรรมของชนเผ่าอาข่านะคะ ฟังแล้วอาจจะดูน่ากลัวนะคะ แต่ในพิธีเนี่ยไม่มีอะไรน่ากลัวเลยค่ะ ลูกสาวของน้าจะทำให้กับน้าทั้งสองคนนะคะ ก่อนจะทำพิธีต้องฆ่าหมูดำหนึ่งตัวก่อนค่ะ แล้วก็เอาหมูไปต้ม ในเมนูอาหารต้องมีข้าวต้มหนึ่งอย่างนะคะ แล้วก็เลือกเนื้อหมูมาสามชิ้น จำนวนชิ้นของหมูแต่ละครอบครัวจะไม่เท่ากันนะคะ บางทีก็ใช้สามชิ้น บางทีก็ใช้ห้าชิ้นค่ะ นอกจากหมูดำและข้าวต้มแล้ว ก็จะต้องมีไข่ต้ม ข้าวคั่ว พริก เกลือ เหล้า และน้ำชาค่ะ เอาทุกอย่างมาขึ้นขันโตกแล้วก็เริ่มพิธีค่ะ เอาไม้ไพข้าวตอกไข่ ปอกเปลือก แบ่งครึ่งใส่ถ้วยที่มีข้าวคั่ว แล้วก็โรยด้วยเกลือ จากนั้นก็เอาผ้าห่อศพให้พ่อกับแม่ค่ะ แล้วก็เอาเนื้อหมู ไข่ต้ม ข้าวปั้น ตามด้วยเหล้าและน้ำชาให้พ่อก่อน เสร็จแล้วก็ทำให้แม่เหมือนกันค่ะ พอลูกสาวทำพิธีให้พ่อกับแม่เสร็จแล้วก็จะตามด้วยญาติๆ ค่ะ ในคลิปนี้จะเป็นพี่ชายของพิมเองนะคะ วันนี้พี่ชายเอาไก่ต้มมาให้ค่ะ สิ่งที่เตรียมมาก็จะเหมือนๆ กันนะคะ ยกเว้นหมูที่เปลี่ยนเป็นไก่ค่ะ พิธีแบบนี้เราจะทำให้กับคุณพ่อคุณแม่ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ ให้พวกท่านได้กินได้ใช้ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ ดีกว่าให้ตอนที่ไม่มีลมหายใจแล้ว ซึ่งไม่มีประโยชน์อะไรเลยค่ะ บางทีพิธีนี้ก็จะทำให้ตอนที่คุณพ่อคุณแม่ไม่สบายนะคะ ซึ่งเป็นความเชื่อที่เราสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษแล้วค่ะ แล้วผ้าห่อศพที่ให้กับน้าทั้งสองคนในวันนี้ก็จะเก็บไว้จนกว่าจะถึงวันที่ไม่มีลมหายใจค่ะ เมื่อกี้ลืมบอกไปค่ะว่าหมูกับไก่ที่ใช้ในพิธี จะไม่มีใครได้กินจนกว่าน้าทั้งสองคนจะกินก่อนค่ะ แล้วหมูสามชิ้นที่ใช้ในพิธีน้าก็จะต้องกินให้หมดนะคะ พอเสร็จพิธีแล้วก็เอาไก่กับไข่มาแบ่งใส่แต่ละโต๊ะ เพื่อให้ทุกคนได้กินกันค่ะ ตอนที่หยิบไข่ก็จะมีการอวยพรให้น้าทั้งสองคนสุขภาพแข็งแรงด้วย พิมก็ขอให้น้าทั้งสองสุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยู่กับลูกหลานไปนานๆ นะคะ